กิจกรรมพิธีเปิดปีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยรัสเซียประจำปี 2567 ค่ะ มีการจัดแสดงกาล่าคอนเสิร์ตโดยคณะนักร้องประสานเสียงเพลงพื้นบ้านรัสเซียด้วยนะคะ คุณออลกา ลูบิโมวาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย รวมไปถึงคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมของเรานะคะร่วมการเปิดปีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยรัสเซียปี 2567 ค่ะมีการร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องนะคะโดยที่มีผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐรัสเซียประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตณกรุงมอสโกผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมงานกันที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะบรรยากาศในงานนะคะได้มีการจัดพิธีส่งมอบเครื่องดนตรีไทยโดยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเพื่อนำไปจัดแสดงนะคะณ Russian National Museum of Music สหพันธรัฐรัสเซียเพื่อเป็นการเผยแพร่ให้คนต่างชาติได้รู้จักกับดนตรีไทยเป็นการใช้เสียงเพลงเชื่อมความสัมพันธ์ซึ่งตลอดมานะคะไทยและรัสเซียเองก็มีสัมพันธ์อันดีงามมายาวนานกว่า 125 ปีค่ะคุณยุพานะคะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมของเราเปิดใจนะคะบอกว่าไทยเนี่ยโดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกันกับกระทรวงวัฒนธรรมแห่งสหพันธรัฐรัสเซียจัดกิจกรรมเนื่องในปีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนอกจากนั้นก็มีการจัดแสดงนิทรรศการ 2 นิทรรศการเลยนะคะหนึ่งก็คือนิทรรศการประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยรัสเซียในหัวข้อพระมหากษัตริย์แห่งสยามเสด็จประพาสพระราชวังปีเตอร์ฮอฟนะคะและ2ก็คือนิทรรศการภาพถ่ายสถานที่ที่สวยงามในสหพันธรัฐรัสเซียให้ได้รับชมกันด้วยค่ะลองฟังเสียงท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเอามิติของงานวัฒนธรรมมาเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์นะคะ เราใช้มิติของวัฒนธรรมนะคะมาการขับเคลื่อนงาน จริงแล้วไทยกับรัสเซียก็เรามีความสัมพันธ์ 125 ปีตลอดยาวนานมา แต่ในปีนี้เราก็ถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ของการขับเคลื่อนและก็ยกระดับของความสัมพันธ์นะคะทำให้ประเทศไทยเราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ทางทูตไทยในรัสเซียเองเนี่ยในมอสโกเนี่ยได้มีความเห็นความสำคัญว่าเราน่าจะมีการนำเอาเครื่องดนตรีไทยเพื่อไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นะคะของที่รัสเซีย อันนี้ก็จะเป็นการเผยแผ่วัฒนธรรมนะคะ เสียงดนตรีเป็นเสียงที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ เป็นภาษาที่เป็นเสียงดนตรีไม่ใช่เป็นเหมือนกับภาษากายอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาเครื่องดนตรีโดยของสถาบันจิตรลดาเองเนี่ยก็ได้มีการมอบเครื่องดนตรีให้กับไปจัดแสดงในตรงนั้นก็เราก็เชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้คนต่างชาติได้รู้จักนะคะ